สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Terminal Twenty-One Korat ค่ะ
เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินตลาดชวนเทอร์มาร์เก็ตค่ะ ไปกัน
นี่นะคะแล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะลานจอดรถชั้น แอล จี นะคะ อยู่ที่เทอร์มินอลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะซื้ออะไรแล้วก็จะได้กินอะไรกันบ้างมาเริ่มกันที่ร้านแรกนะคะ บอกเลยว่าเดินเข้ามาก็คือจึ้งกับชุดมากค่ะ ราคานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงสองร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาให้ดูว่ามีชุดประมาณไหนบ้าง อันนี้จะเป็นแบบว่าเดทยาเป็นของสาว plus size นะคะ มีไซส์อันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ เดทเด็กๆแบบน่ารักแบบนี้ก็มี อันนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ คุณพี่เขาตัดเองเลย จะอยู่ที่ชุดละห้าสิบบาทค่ะ มีแบบหลายสีมาก น่ารัก คุณแม่ขายเป็นอะไรนะคะ เป็นเซรามิกมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ
คือตอนนี้คุณแม่มีทั้งมือหนึ่งและมือสอง และที่สำคัญก็คือราคาไม่แพง
ราคาน่ารัก
เริ่มต้นจากร้อยบาท ก็เราสามารถจับจ่ายได้เลย อ่ากาแฟก็เริ่มต้นจากชุดละร้อยเจ็ดสิบบาทขึ้นไป
โอ้
นี่นะคะทุกคนร้านนี้นะคะ ราคาถูกมากมีน้องตุ๊กตาตัวละสามสิบบาทเอง
ใช่ครับ
สามสิบบาททุกคน
อ๋อ อันนี้เป็นส้ม อันนี้เป็นเลมอน
เออ
เอ้ยเขาเป็นแก๊งเดียวกัน
คอลเลกเดียวกันปะ
น่ารัก เห็นร้านนี้ก็คือต้องแวะค่ะ เพราะว่าเขาเขียนว่าเสื้อผ้าสาวอวบห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท เราไปดูว่าแบบไหน ตัวนี้ห้าสิบบาท เดี๋ยวต้องตำแล้วแหละ จะบอกว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่แบบว่าเสื้อผ้าอย่างเดียวตุ๊กตารองเท้า
ใช่
แล้วก็พวกแบบว่าของเล่นของสะสมก็คือเยอะมากทุกคนแบบแล้วราคาแบบน่ารักจริงเนาะของกินก็มีนี่แอดก็แบบไปตำน้ำกันมานะคะชวนเทอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาเปิดทุกวันไหมคะ
ค่ะ เปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนกว่าห้างจะปิดเลย
โอเคเลยก็คือแบบว่ามาช็อปกันได้เนาะ
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ